สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะพาทุกคนมาดู มะพร้าวที่หลังจากที่เราฉีดยาไป จะเป็นยาป้องกันเชื้อรานะคะ นี่ หลังจากที่เราฉีดไปแล้วก็ เราให้ปุ๋ยนะคะ ตอนนี้ก็คือ สภาพก็คือกลับมาเริ่มมาแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วแหละ เนี่ย แต่ก่อนซึ่งมันเหลืองนะคะ ใบไม่ค่อย เขียวแบบนี้ แล้วทีนี้เมย์ก็ให้พ่อแกมาฉีด เพื่อจะเป็นการกำจัดเชื้อรานะคะ เพราะว่ามันเป็นชนิดแบบดูดซึมอยู่แล้ว ตอนนี้ก็คือโอเคขึ้นนะคะ ดู เขียวขึ้น ใบก็ไม่ได้ลุกลามหนักกว่าเดิม ไม่ได้ลุกลามนะคะ ต้นนั้นด้วยนะคะ ต้นนั้นเราก็มี เมย์จะพาไปดูใกล้ๆนะคะ ก็คือสภาพก็คือโอเคขึ้นนะคะ หลังจากที่ตอนนั้นมันเป็นจุดแดงเต็มไปหมดเลย แล้วทีนี้เมย์ก็ให้พ่อเอายาตัวนั้นละค่ะมาฉีด แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ใส่ปุ๋ย เดี๋ยวเราก็จะให้พ่อมาฉีดอีกนะคะ เราจะฉีดจนกว่ามันจะหาย เนี่ย ก็ยังมีอยู่นะคะเนี่ยที่เป็นจุดๆ แต่ก็มีส่วนน้อย นะ เราต้องฉีด ทุก7วันหรือ11วันก็ได้นะคะ เนี่ย สำหรับยาตัวที่เมย์เคยบอกก็คือจะเป็น สารเคมีคาร์เบนดาซิมนะคะ ที่เป็นชื่อสารสำคัญนะ ตรงนั้นก็จะเป็น ยาที่เขาไว้กำจัด เชื้อราเป็นการป้องกันเชื้อราอยู่แล้ว นี่ อันนี้ก็จะเป็นหลังจากที่เราใส่ปุ๋ย มะพร้าวก็จะเขียวมาก มะพร้าวเขียวฝรั่งก็เขียวนะคะ เพราะว่าวันนั้นเมย์ก็ใส่ปุ๋ยฝรั่งเหมือนกัน นี่ วันนี้มาเก็บฝรั่งนะคะทุกคน เก็บฝรั่งได้ประมาณ2ถัง เมย์ไม่รู้ว่าเมย์จะแบกกลับยังไงเลยตอนนี้ เยอะมากนะคะ แล้วก็มะเขืออีก1ถุง กับฝรั่งที่เราปลูกแซมต้น มะพร้าว นี่ บรรยากาศนะคะตอนเย็นๆ ช่วงนี้เมย์ไม่ได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่ายุ่งกับ การถอนกล้า แล้วก็ดำนาช่วยแม่ กับญาตินะคะ นี่ ฝรั่งก็โอเคอยู่ค่ะ ผิวก็โอเคอยู่ แต่อาจจะมีเปื้อนนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าต้นมันยังเล็กอยู่แล้วทีนี้เราห่อเวลาฝนตก ฝุ่นมันก็กระเด็นไปติดถุง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเมย์จะทำการล้างทำความสะอาด นี่ มันก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ตอนเย็นๆ อย่างที่บอกนะคะก็คือ ถ้าสมมติว่ามันเกิดเป็นจุดนะคะสำหรับโรคมะพร้าวก็คือเป็นจุดตามทางใบนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้หน้าฝนนะคะโรคตัวนี้มันจะมาช่วงหน้าฝนเนี่ยแหละค่ะ ปีที่แล้วเมย์ก็เกิดปัญหาก็คือต้นมะพร้าวต้นขนาดแค่นั้นนะคะ ต้นมะพร้าวแค่นั้นอะเมย์เป็นทั้งสวนเลย แล้วทีนี้เมย์ก็หาตาม YouTube อะนะคะ แล้วทีนี้ก็เลยมาเจอสารตัวนี้ แล้วเราก็มาทำการทดลองฉีด ทีนี้เราได้ผลดี โอเค แก้ไขปัญหาได้เมย์ก็เอามาแชร์ลงในช่องของตัวเองนะคะ แล้วก็เรียนรู้ตลอด ก็ทำให้ มะพร้าวของเราก็เริ่มกลับมาเขียวเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณสัก2 วันเมย์ก็จะให้พ่อมาฉีดอีก เราจะฉีดจนกว่ามันจะหาย นี่ เราจะฉีดจนกว่ามันจะหาย แล้วก็ ถ้าสมมติว่าสวนไหน ยังไม่พบปัญหา ก็สามารถฉีดได้นะคะ ฉีดเพื่อเป็นการป้องกันได้ เพราะว่าโรคตัวนี้มันชอบมาหน้าฝนนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าต้นใหญ่ๆขนาดนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เนี่ยต้นใหญ่ๆขนาดนั้นอะ ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ มันจะเป็นเฉพาะต้นเล็กๆขนาดนั้นนะคะ จากที่เมย์ เคยเจอนะ ต้นขนาดนี้ก็จะอาจจะมีพวกแมลงดำหนามนะคะ แล้วก็มีด้วง แต่ที่สำคัญก็คือเราจะ ทยอยมาดูสวนบ่อยๆ แล้วก็ เอาเกลือนะคะ ไม่มีเกลือก็เอาเป็นลูกเหม็นนะคะ ลูกเหม็น ยัดตามทางมะพร้าว ก็สามารถป้องกันในระดับหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวเมย์มีเวลานะคะ หลังจาก เสร็จธุระแล้วก็เมย์จะสั่งแล้วก็เดี๋ยวเมย์จะมาทำคลิปเอาลูกเหม็นนะคะ ยัดตรงทางใบให้เพื่อนๆดูนะคะ หรือว่า ใครยังไม่ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูในช่องได้นะคะ เพราะว่าเมย์เคยทำคลิปไว้แล้วแหละ ว่าการเอาลูกเหม็นมายัดตามทางใบอย่างเงี้ยเมย์เคยทำคลิปไว้แล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เมย์ยังไม่มีเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะสั่งแล้วก็เอามายัด เดี๋ยวเมย์จะถ่ายคลิปให้ดูอีกที เพื่อเป็นการป้องกัน หรือไม่ถ้าใครไม่มีลูกเหม็น สามารถเอาทรายได้ทรายตามท้องไร่ท้องนาเรา แล้วเราก็เอามาโรย รอบโคนต้นอย่างเงี้ยค่ะ รอบอย่างเงี้ย รอบโคนต้นรอบทางใบ ตรงโคนอย่างเงี้ยเมย์ก็ ใช้ช้อนนะคะ เทลงไป ก็เป็นการป้องกันได้ นี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆสาระใหม่ๆจากทางช่องกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ